แสงจันทร์นำทาง ศิลปะนำใจ สืบสาน วัฒนธรรมไทย ปกาเกอะญอ น้อมวันทาครับ
อัปเดตเรื่องราวของกิจกรรมบุญกันค่ะ
ครับ
ทุกวันเสาร์ที่ สอง ของเดือนนะคะ ก็จะมีกิจกรรมนี้ค่ะ
ครับ
ที่วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร เรื่องของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ
อืม ถูกต้องครับผมถ้าไม่อยากเดินไม่ได้ตลอดชีวิตนี่ต้องฟังกันให้ดีเลยสำหรับช่วงนี้นะฮะ
อ่า ใช่ ค่ะ
ผมมาที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ก็มี พี่น้องเขาปลูกดอกหรือว่าต้นเหลืองปรีดียาธร หน้าแล้งหน้าร้อนเนี่ยมันก็จะสลัดใบทิ้งใบนะครับออกแต่ดอกสีเหลืองๆเนี่ยมา เต็มไปหมดแล้วมันสวยครับ
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเราในรายการสามร้อยสิบ
สวัสดีค่ะ สามร้อยสิบองศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการค่ะ
องศานิวโชว์ ซูเปอร์สุดปังพลังฮอตครับผม ที่สำคัญนะครับ โชว์แล้วยังได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากทางรายการเราแบบนี้เลย
เป็นความภาคภูมิใจของทุกโชว์เลยนะคะกรอบเงินสุดปังพลังฮอตและกรอบทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะและผู้ตัดสินนั่งรออยู่แล้วนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยสวัสดีอาจารย์ค่
ซูเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจารย์ก๊อฟ
ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์ค่ะวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่โชว์ของเราสามร้อย
ครับ อืม
อืม
สิบองศานิวโชว์จะเป็นการโชว์แบบเรื่องราวของชาติพันธุ์ค่ะ
ครับ
ใช่ครับผมซึ่งเป็น
อ่า
น่าสนใจ
ประเพณีที่ถ่ายทอดออกมานะครับผมการไหว้พระจันทร์ของชาวกะเหรี่ยงปาเกยอนั่นเองครับ
ค่ะซึ่งการแสดงโชว์นี้นะคะได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนักแสดงน้องๆนะคะมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ประจวบคีรีขันธ์นะครับผมก็คือเป็นชาวปกาเกอะญอที่อยู่ทางป่าละอูที่ประจวบนั่นเองนะครับ
ค่ะ คือข้ามฟากมาจากทางนู้นเลยนะคะค่ะ
ใช่ครับผมวันนี้อาจารย์พร้อมชมโชว์ใช่ไหมครับ
พร้อมครับ
นักแสดงพร้อมหรือเปล่าครับ
ส่งเสียงหน่อยค่ะอ่า
ถืออุปกรณ์อะไรเรียบร้อยชุดสวยงามมากอยากให้เห็นจริงๆครับถ้างั้นเราไปพบกับโชว์นี้ครับปาเกยอน้อมวันทาในช่วง
ใช่ค่ะ
สามร้อยสิบองศาซ่าแซ่บโชว
สามร้อยสิบองศาซ่าแซ่บโช ว์
์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ซ่าแซบโชว์
ปากโย
วู้
เอ้ย
โอ้โห
น่ารักมากเลยค่ะสวยงามมากค่ะ
น่ารักมากนะครับ ชุดแต่งกายก็สวยงามจริง ๆ เลยครับผม
ใช่ค่ะ สามร้อยสิบ องศานิวโชว์นะคะ ขอต้อนรับน้องโซดา น้องวิ น้องแต่ น้องมิว น้องอุ๋งอิง น้องฟิล น้องนาว น้องฟ้า น้องจีน และก็น้องเลนะคะ จากโรงเรียนอานันท์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อู้
วอไล
มาเป็นภาษาปากยอเลยเอาแปลว่าอะไรคะ
ครับ ใช่ไหม
น้องวิคะ
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าสวัสดีค่ะ เป็นคำจากปกาเกอะญอค่ะ เป็นคำจากป่าละอูค่ะ
อ่า อ่า ขออีกรอบได้ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ
เขาสวัส
วอ
วอละกีค่ะ
งอไล
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสด
สวัสดีนะครับเป็นคำทักีทายนั่นเอง
น่ารักมากเลยค่ะ
ครับผมแบบนี้ขอคำคมวรรคทองจากอาจารย์ก๊อฟให้กับน้องๆหน่อยครับ
ครับขอให้คำคมวทองนะครับว่าแสงจันทร์นำทางศิลปะนำใจสืบสาน วัฒนธรรมไทยปากยอน้อมวันทาครับ
อ่
นี่
อืม
นี่คือคำคมวรรคทองของเรานะครับผม
า ค่ะ เมื่อกี้การแสดงนะคะ
น่ารักมาก
มีการเต้นท่านู้นท่านี้ก็คือ
ๆอ่า
อาจจะมีการผสมผสานเรื่องของวัฒนธรรมของท้องถิ่นด้วยนะคะ ก็คือชาติพันธุ์ปากเกยอนั่นเอง อีกสักครู่ค่ะ เราจะกลับมากลั่นข้อมูลให้อาจารย์ก๊อฟได้ตัดสินนะคะ ว่าโชว์นี้จะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
ครับผมพักกันสักครู่เดียวกลับมาเจอกับ สามร้อยหกสิบ องศาทอล์กโชว์
ทอล์กโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
คุณผู้ชมอยู่กับรายการ สามร้อยสิบ องศานิวโชว์ และช่วงนี้ สามร้อยสิบ องศาทอล์กโชว์นะคะ เราอยู่กับโชว์ปาเกยอน้อมวันทาค่ะ จากโรงเรียนอานันท์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันค่ะในช่วงนี้ว่าการแสดงชุดนี้นะคะ เป็นการถ่ายทอดวัฒนธรรมอะไรยังไง เพื่อให้อาจารย์กอล์ฟได้ตัดสินว่าโชว์นี้จะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ และผู้สนทนานะคะ คุณครูพิษณุเพชรน้อย ผู้ควบคุมและฝึกซ้อมการแสดงค่ะ รวมทั้งน้องวิ น้องแต่ แล้วก็น้องโซดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูครับสวัสดีน้องๆอีกรอบหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้อาจารย์ก๊อฟได้ให้คำคมวรรคทองไว้ครับผมแสงจันทร์นำทางศิลปะนำใจสืบสานวัฒนธรรมไทยปากยอน้อมวันทาครับอยากให้อาจารย์ขยายคำคมนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับก็ผมเชื่อว่าการแสดงชุดนี้เป็นการแสดงเพื่อนำประกวดนะครับในการชิงถ้วยพระราชทานของกรมสมเด็จพระนิธิถาเจ้านะครับ
ครับ
จุดสำคัญมากๆคือประเพณี ประเพณีนี้น่าจะนำมาจากประเพณีไหว้พระจันทร์ซึ่งจัดปีละสองครั้งในวันขึ้นสิบห้าค่ำ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นวัฒนธรรมนะครับและเป็นประเพณีที่
ครับ
การแสดงชุดนี้มาสืบสานต่อเนื่อง แล้วก็เข้าสู่การแสดงก็ถือว่าเป็นการที่แสงจันทร์นำทางให้เกิดศิลปะนี้ และก็เป็นการจัดโชว์ของประเพณีของปากกยอครับ
อื ม อ้าว โอ้โฮ ลึกซึ้งมาก
อืม
ๆ เลยนะคะ และอย่างที่เราทราบกันค่ะว่า โชว์ชุดนี้นะคะ ก็ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานด้วย อยู่ด้านนู้นเลยนะคะอยู่ข้าง
ใช่ครับผม
ๆ น้องปอนะคะ
ตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากถามนิดหนึ่งเรื่องของการแสดงชุดนี้นะครับ
วันนี้เรามาคุยกับอาจารย์ค่ะ
ในเรื่องของการถ่ายทอดวัฒนธรรม แล้วก็วิถีชีวิตของชาวปกาเกอะญอ ทำไมเราถึงเลือกโชว์นี้มาโชว์ครับ
เป็นประเพณีของชาวปกาเกอะญอค่ะ เรียกภาษากะเหรี่ยงว่า บ้าโทนี่ชื่อค่ะ
อืม
เป็นภาษากะเหรี่ยงค่ะ เป็นการไหว้พระจันทร์ค่ะ หนึ่งปีจะมีแค่สองครั้งค่ะ
อืม
จะมีแค่เดือนกรกฎาแล้วก็ธันวาค่ะ
อืม ครับผม ก็เลยเอามานำเสนอเป็นโชว์ในวันนี้
โอ้โฮ
ซึ่งชุดการแต่งกายสวยงามมาก แล้วก็สีสันต่างๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เครื่องประดับอย่างเงี้ย อยากให้น้องๆอธิบายนิดนึงว่าเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากอะไรบ้างครับผม
ชุดกะเหรี่ยงนะคะ เป็นชุดแบบโบราณค่ะ
อืม
ชุดเสื้อนะคะทำทอด้วยมือค่ะ ส่วนผ้าถุงก็ทอด้วยมือเช่นกันค่ะ
อา ก็เป็นผ้าทอเลยเนาะ
อืม แล้วเห็นว่าต้องใส่ตรงที่นิ้วนี่คือแบบมีผ้าเป็นผ้าเช็ดหน้าเหรอคะ
เอออันนี้คืออะไรอะครับ
ใช่ค่ะผ้าเช็ดหน้า
ทำไมต้องเอาไว้ตรงนิ้ว
เอ่อ คือทางโน้นเขาไว้มาแล้วค่ะ
อ๋อ เป็นเป็นแบบสืบทอดกันมา
ก็คือเหมือนเป็นเครื่องประดับที่ ที่เขาใส่กันแบบนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อเพิ่งทราบเนี่ย
เอาไว้เช็ดหน้าเหรอครับ หรือว่าเอาไว้ หรือว่าเป็นแค่ประดับเฉย
ก็น่าจะใช่นะเพราะเป็นผ้าเช็ดหน้า
ใช่ค่ะเช็ดหน้า
เช็ดหน้าเช็ด
แต่ว่า
ได้ค่ะ
มือเช็ดได้ทุกอย่างแล้ว
แต่ว่าเช็ดได้ทุกอย่าง
ๆอ๋อโอเค
ถ้าเหงื่อออก
อยากรู้ว่า
แต่แต่ชอบ ชอบเครื่อง
แบบ
เครื่อง เครื่องประดับตกแต่งรวมทั้งตรงที่แก้มด้วยค่ะอาจารย์
อา
นะคะ
ครับ ก็คือจริงๆแล้ววัฒนธรรมของเขาอะครับ พม่าครับจะชอบใช้
ธนาคา
ธนาคารทา
อา
อ๋อ อันนี้
ค่ะ
เราก็เลยเอามาประยุกต์ใช้ว่าจะต้องทำให้มันสวยเพื่อเป็นการประกวดแล้วก็เป็นการแสดง
อ
อ๋อก็มาทำเป็น
ครับก็เลยทำให้เป็น
า
รูปดาวเป็นรูปดอกไม้
ดาวกระจายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วเมื่อกี้จากโชว์ที่โชว์ไปนะคะ
อาสวยงามครับ
ก็คือจะเป็นการที่มี มีเครื่อง ใช่ไหมคะ มีดอกไม้ มีธูปเทียน คือเป็นการที่น้อมวันทาจริง ๆ นะคะ
คือจริงๆในในนั้นเราก็จะมีมีของที่ใช้จริงๆคือข้าวเหนียวข้าวเหนียวต้มอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อ๋
อืม
ดอกไม้
อ
ซึ่งจริงๆเราจะใช้เทียนขี้ผึ้งที่ปั้นด้วยเองกับมือครับ
ค่ะ
อืม
ก็เป็นพิธีกรรมของชาวกะเหรี่ยงที่เอามาไหว้สักการะพระจันทร์ขอพรพระจันทร์ครับ
ครับผม
ค่ะน้อง ๆที่แสดงเมื่อสักครู่นี้มีชาติพันธุ์ด้วยไหมคะ?
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นชาติพันธุ์ครับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับก็คือเจ็ดคนในสิบคนครับ
ค่ะ
ครับผม
อ้อค่ะ
แล้วคิดว่าการแสดงชุดนี้จะเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ ได้ยังไงบ้างครับผม
คือจริงๆการแสดงเนี่ยครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของของปากายอปาที่ป่าละอูของเราเลยครับเพราะ
ค่ะ
อืม
มันเป็นการที่หาดูได้ยากมากในการไหว้พระจันทร์นะครับซึ่งเด็กสมัยนี้ไม่ได้สนใจแล้วก็จะสนใจสนใจแต่โซเชียลครับเราก็เลยอยากจะทำให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยได้รับรู้ว่าเขายังมีวัฒนธรรมหรือประเพณีเนี่ยที่น่าสนใจมากขึ้นครับเราก็เลยอยากจะรักษาประเพณีนี้ไว้ครับ
อืม ครับ ครับผมถามน้อง
อา อะ มาปิดท้ายที่น้องวินิดหนึ่งค่ะ
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างคะกับการมาโชว์ในวันนี้นะคะ ได้มาโชว์เรื่องราวของชาติพันธุ์ปกาเกอะญอที่มาน้อมวันทากับโชว์ของเราค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ และดีใจที่ได้มาโชว์ของวัฒนธรรมนี้ค่ะ ได้มาโชว์ ของวัฒนธรรมปกาเกอะญอที่ป่าจากป่าละอูค่ะ
แหมน่ารักมากนะครับ
อาอา
เดี๋ยวถึงเวลาแล้วครับผมที่เราจะให้อาจารย์ก๊อฟได้ตัดสินโชว์นะครับ โชว์โชว์นี้ว่าจะได้สุดปังพลังฮอตหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ เชิญครับอาจารย์ครับ
ก็ จะพยายามสรุปให้กระชับที่สุดนะครับ คือโชว์ชุดนี้ storytelling เรื่องเล่านี่มีมากมาย ผมว่าเกินกว่าที่บางทีโรงเรียนอาจจะรู้สึกนะครับ
ครับ
จุดแรกก่อนถ้าเราพูดถึงป่าละอูเนี่ยเราจะได้ยินของดีป่าละอูคือน้ำตก ป่าละอู ซึ่งเป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยวสำคัญของหัวหินประจวบคีรีขันธ์อันนี้ชัดที่สุด
ครับ
สอง คือทุเรียนป่าละอู ซึ่งเป็นทุเรียน
อาใช่
อืมค่ะ
จี ไอ ซึ่งดังมากนะครับ แล้วคนเนี่ยซื้อหากันเพราะมีจำนวนจำกัดนะครับ storytelling ที่เป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าหัวหินประจวบคีรีขันธ์เนี่ยคือทั้งจังหวัดเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณ สิบเอ็ด ล้านคน สร้างเงินประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท
โอ้
ถือว่าการทำโชว์ชุดนี้เสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์และเสริมการท่องเที่ยวของป่าละอู
อืม
จุดต่อมา storytelling ที่สำคัญคือ ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่เนี่ยที่บ้านป่าละอูตรงนี้ครับเริ่มจากนายอู้มาหาพื้นที่แล้วก็บอกว่าเป็นบริเวณที่เหมาะสมเขาข้ามมาจากเมียนมาเสร็จก็มาตั้งรกรากพอตั้งรกรากเสร็จโรงเรียนอานันต์เนี่ยเป็นโรงเรียนที่สมเด็จย่าเนี่ยนะครับดำเนินการในการให้ทุนพระราชทานและสร้างเป็นโรงเรียนตั้งชื่อว่าโรงเรียนอานันท์
อืม ค่ะ
ให้ชื่อของรัชกาลที่แปดนะครับ
อืม ครับ
ซึ่ง story นี่มากมายและเป็นการเสริมเรื่องเล่าที่โดดเด่นจากโชว์ชุดนี้ซึ่งเล่าตั้งแต่การท่องเที่ยวป่าละอูการเที่ยวของหัวหินท่องเที่ยวประจวบคีรีขันธ์และมาในพื้นที่และเป็นการสืบสานวัฒนธรรมแต่สิ่งที่ผมชอบคือโชว์โชว์เป็นการโชว์ที่เรียบง่ายเห็นวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ที่ชัดเจนนะครับเพลงเนี่ยฟังไม่ออกว่าเป็นเพลงภาษาไทยหรือภาษากะเหรี่ยงฟังร้องไทยแต่เป็นสไตล์กะเหรี่ยง
อืม
อืม
แล้วก็เพลงดนตรีเนี่ยเหมือนกับจีนซึ่งไปดูเนี่ยนะครับก็คือจางอี้โหมเนี่ยที่โชว์ชุมชมชนเขาเนี่ยเพลงสไตล์เนี่ยการรำประยุกต์รำไทยกับเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมกะเหรี่ยงนะครับซึ่งผมถือว่าเป็นปากกยอที่สมบูรณ์และที่ผมชอบที่สุดที่สุดคือกิฟที่ติดรอบหัวครับ
ครับ อืมน่ารัก
อ๋อ <laughs>
คือมันดูธรรมดามากอ่ะแต่เป็นเรื่องของชาวบ้านอ่ะและเป็นเครื่องประดับที่ดูสวยงามคือคือการแต่งกายแบบคือมัน
ค่ะ
so สมบูรณ์แบบอ่ะผมไม่รู้จะพูดไง so perfect นะ
นี่ So เออ So perfect
คือคือชอบนะครับเพราะนั้นเอาละพูดมาขนาดนี้ตัดสินเลยครับว่าโชว์ชุดนี้ได้
อ่ามาลุ้นกันครับ
อาน้อง ๆที่เหลือเข้ามาเลยนะคะ
ได้อะไร ขอเชิญน้องๆนักแสดง
อา ใช่ค่ะ น่ารักมาก ๆ เลย เครื่องประดับที่
ครับ
ศีรษะนะคะ มีดอกไม้ด้วยนะคะ อันนี้ดอกอะไรนะคะ?
ถ้าฝั่งไทยก็จะเป็นดอกนกปากนกแก้วครับ
อ๋อ เออ ชอบประดับตกแต่งกันแบบนี้นะคะ น่ารักมาก ๆ เลย ปกาเกอะญอ น้อมวันทา จากโรงเรียนอานันท์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้ มาโชว์ชาติพันธุ์ปกาเกอะญอนะคะ ในการน้อมวันทาค่ะ ได้อะไรไป
โชว์ชุดนี้นะครับต้องได้นี่เท่านั้นครับซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
เย้
ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตยินดีด้วยนะครับผมเชิญอาจารย์กอฟมอบ
ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ใบประกาศเกียรติคุณนะครับผมช่วงหน้ายังอยู่กับเรานะครับ ยังมี News Update แล้วก็รักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับผมแต่ช่วงนี้ครับ โชว์จากโรงเรียนอานันท์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ปากาเกอะญอน้ำวันทาได้ไปเลยซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
พักสักครู่เดียวครับ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
และมาถึงช่วง News Update กันแล้วนะคะ อัปเดตเรื่องราวของกิจกรรมบุญกันค่ะ
ครับ
ทุกวันเสาร์ที่ สอง ของเดือนนะคะ ก็จะมีกิจกรรมนี้ค่ะ
ครับ
ที่วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ลานพระปราง วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารนะคะ เขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งสำหรับเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะคะ ก็จะตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสอง เมษายนค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะ โดยกิจกรรมค่ะ ก็คือจะมีการสวดมนต์ไหว้พระ และก็มีเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะคะ พิเศษมากสำหรับเมษายนนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านค่ะ
ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติก็อยากจะมาเยือน อยากจะมากราบไหว้รวมถึงเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่แบบอยู่ริมน้ำสวยงามจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ ถ่ายภาพมาแล้วสวย แล้วก็ตอนนี้คือการแต่งกายด้วยผ้าไทย แล้วก็ถ่ายรูปคู่พระปรางก็ยังคงฮอตฮิตกันอยู่ค่ะ
ถูกต้องครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยนะครับผมและนี่คือ
ค่ะ
News Update ของเราในวันนี้ครับ ส่วนเรื่องรักสุขภาพนะครับผมวันนี้จะคุยกันเรื่องหมอนรองกระดูกทับเส้นเป็นและต้องรีบแก้ไปพบกับช่วงรักสุขภาพ สามร้อยองศาครับ
สามร้อยสิบ องศาค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
มาถึงช่วงรักสุขภาพสามร้อยสิบ
สามร้อยสิบองศาครับ
องศาค่ะ เรื่องนี้นะคะไม่พูดไม่ได้นะคะ แล้วก็ถ้าพูดแล้วก็จะต้องช่วยกันปรับพฤติกรรมด้วยนะคะ เรื่องของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ
อืม ถูกต้องครับผมถ้าไม่อยากเดินไม่ได้ตลอดชีวิตนี่ต้องฟังกันให้ดีเลยสำหรับช่วงนี้นะฮะ
อ่า ใช่ ค่ะ แล้วจะบอกไปเลยนะคะว่าถ้าใครที่ต้องนั่งทำงานบ่อยๆ อย่างพวกคนทำงานออฟฟิศเหมือนเราแบบนี้นะคะวัยสามสิบถึงห้าสิบ
ครับ
ปีเนี่ยก็คือเป็นพบได้บ่อยมากๆนะคะโดยเฉพาะผู้ชายก็จะเป็นมากกว่าผู้หญิงค่ะโดยพบผู้ป่วย
อืม โอ้
หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือโดยเฉพาะคนทำงานอย่างที่บอกเนี่ยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ทำงานแล้วต้องยกของหนักๆแล้วก็ใช้ท่าทางเนี่ยผิดๆในการยกนะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือถ้าหากว่ามีอาการเนี่ยมันจะเริ่มต้นมาตั้งแต่เรื่องของคอ นะคะ ที่คอแล้วก็ที่หลังแล้วก็มาไปแขนแล้วก็ลงไปขาเลยแบบนี้เป็นต้นนะคะ
อืม โอ้โฮอันตรายมากนะครับผม
ใช่ค่ะ ซึ่งลักษณะอาการความเจ็บปวดที่ที่ลองที่จะสังเกตได้มีอะไรบ้างคะพี่ปอ
ครับ ก็มีอาการปวดหลังชานะครับ
ค่ะ
หรือว่าอ่อนแรงนั่นก็เป็นสัญญาณเตือนแล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยอาจจะลีบเล็กลงนะครับผมส่งผลให้อาจจะเดินไม่ได้ตลอดชีวิตเลยครับผม
อืม ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นป้องกันไว้ดีกว่านะคะ อย่านั่งนานเกิน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ใครที่ชอบนั่งทำงานนั่งอยู่กับคอมพิวเตอร์ ก็คือจริงๆแล้วเริ่มต้นมาจากออฟฟิศซินโดรมนี่แหละมันอาจจะร้าวไปถึงข้างล่างเลยนะคะ หนึ่งชั่วโมงก็ควรจะลุกมาขยับบ้างนะคะใช้เก้าอี้ใช้โต๊ะที่เหมาะสมในสรีระของเราในการที่จะให้กล้ามเนื้อแข็งแรง
อืม ครับผม
จริงๆก็นั่งอยู่ก็ยกแขนหรือว่าคลายกล้ามเนื้อบ้างนะคะค่ะ
ใช่ครับผม แล้วก็ออกกำลังกายนะครับ หากมีอาการปวดหลังก็พบคุณหมอดีที่สุดเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ
และนี่คือรักสุขภาพ สามร้อยองศานะครับผม ส่วนช่วงนี้ครับ พี่คำรณจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปติดตามกับช่วงสีสันเมืองไท
เมืองไทย
ย
ช่วงสีสันเมืองไทย
สีสันเมืองไทย นั่นดอกอะไรเสียบไว้ที่ไหนรู้ <laughs> เพลงเพลงเขาร้อง จะไปเสียบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าหูจะบานแน่เลย เนื่องจากว่าไอ้ดอกเนี่ยมันจะมีพวกผึ้งแมลงมาหาน้ำหวานนะครับเออมันต่อยหูเอาละยุ่งเลย แต่ว่าที่เนี่ยนะครับผมมาที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ก็มีพี่น้องเขาปลูกดอกหรือว่าต้นเหลืองปรีดียาธร หน้าแล้งหน้าร้อนเนี่ยมันก็จะสลัดใบทิ้งใบนะครับออกแต่ดอกสีเหลืองๆเนี่ยมา เต็มไปหมดแล้วมันสวยครับแต่แล้วก็ตามแต่ยังคิดต่อไปว่าถ้าต่อไปนี้บ้านใครนะครับ มีสักต้นหนึ่งสักดอกหนึ่งต้นอะไรก็ได้ดอกไม้ประดับไว้ความงามก็จะ บังเกิดขึ้น ในชุมชนนั้นมียี่สิบหลังคาเรือนก็ยี่สิบต้น ก็ฝากกันไว้นะครับเป็นข้อคิด นี่คือสีสันยามหน้าแล้งของเหลืองปรีดียาธร นะ <laughs> จะบอกให้ เหลืองดีนั้นมีชัยเหลืองไม่ไกลไม่ไกลเหลืองปรีดียาธรเชิญนะจ๊ะ แม่งามงอนเหลืองปรีดียาธรมันบาดใจจะดูครั้งไหลก็ไม่เบื่อตา นะ จะบอกให้ สีสันเมืองไทย
ขอบคุณพี่คำรณค่ะ โอ้โห ดอกสีเหลืองสดใสมากเลยนะคะ และตอนนี้ค่ะ เราอยู่กับโชว์ปากกยอน้อมวันทาจากโรงเรียนอานันท์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ วันนี้ได้ไปเลยเต็มๆซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
ซูเปอร์สุดปังพลังฮอตครับผมและกลับมาพบกันใหม่นะครับผมทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะครับ ทางช่อง เก้า กดหมายเลข สามสิบกับรายการสามร้อยสิบองศานิวโชว์วันนี้สวัสดีครับ
สามสิบ สามร้อยสิบองศานิวโชว์สวัสดีค่ะ